สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Six Pack Home นะครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้ออกของคุณนะครับ ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับ เพียงคุณมีเวลาแค่ครั้งละ สิบ นาทีก็เพียงพอแล้วนะครับ ท่านี้เรียกว่าท่าวิดพื้นนั่นเองนะครับ หรือว่าท่าดันพื้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถเสริมสร้างความแข็งแรง ความโหนกนูน ความหนาของอกได้ทั้งแผ่นนะครับอ่ะเราจะมาดูวิธีการวิดพื้นที่ถูกต้องนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ การวางมือนะครับเราจะวางมือ เราจะกางมือออกทั้งหมดแบบนี้นะครับ ในการวางมือลงบนพื้นนะครับ สาเหตุว่าทำไมเราถึงจะกางมือออกทั้งหมดนะครับ ถ้าบางครั้งเราเอามือชิดกันนะครับ ฐานของน้ำหนักนะครับ มันจะไปลงหนักที่ข้อมือซะส่วนใหญ่ จะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ข้อมือนะครับ แต่เมื่อเรากางออกนะครับ จะเกิดความมั่นคงขึ้นนะครับ การกระจายของน้ำหนักจะดีขึ้นนะครับ และเวลาการวางมือนะครับแบบนี้นะครับ ดูนะครับ การวางมือลงกับพื้นนะครับ ระยะมือสองข้างห่างกันนะครับ ประมาณช่วงความกว้างของหัวไหล่เรานะครับ ดูนะครับ ความกว้างของหัวไหล่ มือเราจะวางอยู่ประมาณความกว้างของหัวไหล่เรานะครับ ฝ่ามือกางออกนะครับ แล้วนิ้วมือชี้เข้าหากันเล็กน้อยนะครับ อย่างนี้นะครับ เราวางปุ๊บ นิ้วมือเราจะชี้เข้าหากันเล็กน้อย อย่างนี้นะครับ เราจะไม่วางตรงนะครับ นิ้วมือจะชี้เข้าหากันเล็กน้อย ความกว้างของหัวไหล่นะครับ เวลาเราดันพื้นลงไปปุ๊บนะครับ ตอนขึ้นยกตัวขึ้นมานะครับ ให้เราคิดในใจนะครับ ให้เราบิดข้อมือออกหากันแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาเราวางมือเราวางอย่างนี้นะครับ แต่เวลาเราดันขึ้นมา เราพยายามคิดอยู่ในใจว่าให้เราบิดข้อมือออกมา ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยมือเราอาจจะไม่เคลื่อน แต่เป็นความรู้สึกที่ข้อมือเราบิดออกมา มันจะทำให้เราเค้นหน้าอกได้ดีขึ้นนะครับ ลองทำดูนะครับ วางมือช่วงความกว้างของหัวไหล่นะครับ วางไปกับพื้น นิ้วมือหันเข้าหากันเล็กน้อยนะครับ ตัวตั้งตรงนะครับ ปลายเท้าชิดกันนะครับผม ลงไปให้สุดนะครับ ลงไปปุ๊บอกเกือบแตะพื้นหรือว่าแตะพื้นนะครับ แล้วบิดข้อมือออกจากหากัน เค้นขึ้นมานะครับ ลงไปให้สุดนะครับ เค้นข้อมือออกหากันนะครับ ทำไปสิบครั้งนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็จะได้นะครับอกที่แข็งแรง อกที่หนาและแน่นนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับบางทีการวางมือนะครับพอวางชิดกันแบบนี้นะครับทำเนี่ยอย่างนี้นะครับบางทีฐานของเราเนี่ยครับจะไม่มั่นคงนะครับทำให้น้ำหนักจะลงที่ ข้อมือซะส่วนใหญ่นะครับและบางครั้งการลงของคนเรานะครับ น้ำหนักควรจะลงผ่านอกทั้งหมดลงผ่าน แขนลงผ่าน ช่วงอกตัวข้างบนนะครับไม่ใช่ลงข้างล่างก่อนอย่างนี้นะครับเราจะไม่เอาเอวลงก่อนอันนี้คือสิ่งที่ผิดนะครับบางคนแทบจะไม่มีแรงคือแขนไม่ลงเอาเอวลงอย่างนี้ไม่ใช่นะครับน้ำหนักจะต้องลงส่วนข้างหน้าทั้งหมดแบบนี้นะครับ อีกท่าบริหารหนึ่งนะครับซึ่งยังอยู่บนพื้นฐานของท่า วิดพื้นเหมือนเดิมนะครับแต่เราจะปรับตำแหน่งมือของเรานะครับให้เข้ามาแคบกว่าความกว้างของไหล่เรานะครับเพื่อเหตุผลก็คือว่า เราต้องการนะครับเพิ่มความหนาของหน้าอกนะครับส่วนร่องอกข้างในนะครับให้หนานูนขึ้นมานะครับผมเรา จะใช้พื้นฐานของการวิดพื้นแต่เพียงแค่ปรับตำแหน่งการวางมือ ให้แคบเข้ามานะครับดูเลยนะครับ เราปรับตำแหน่งการวางมือของเรานะครับให้แคบกว่า ช่วงหัวไหล่ของเรานะครับสักเล็กน้อยนะครับเหมือนเดิมครับกางนิ้วออกนะครับหันปลายนิ้วเข้าหากันเล็กน้อยนะครับ อยู่ในท่าเตรียมนะครับผมทิ้งน้ำหนักตัวลงไปนะครับ แล้วหมุน ข้อมือออกหากันนะครับในความรู้สึกนะครับหมุนออกไปนะครับ เราจะเค้นหน้าอกได้ดีนะครับ จะได้อก ส่วนร่องอกตรงกลางนะครับ ทำทั้งหมดนะครับ แปดถึงสิบสอง ครั้งเช่นกันนะครับเป็นจำนวนสี่เซตครับแล้วคุณก็จะได้อกที่ นูนหนาและใหญ่อย่างที่คุณต้องการครับ